สวัสดีค่ะแฟนเพจ เอ็ม จี ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ มาพบกับเจี๊ยบวันนี้นะคะ เจี๊ยบนำรถ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดที่ราคาค่าตัวของเขาตอนนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเขามีการปรับขึ้นแล้วนะคะ ในราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และก็มากับชุดแต่งนะคะ แบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้ราคาพิเศษ สามารถทัก inbox เข้ามาหาเจี๊ยบได้ ตอนนี้ราคาพิเศษ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ยจะยังจัดโปรให้อยู่นะคะ แต่ตอนนี้ก็เหลือไม่เหลือไม่กี่สีค่ะ คุณลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ แต่วันนี้เดี๋ยวจะจะพามาดูว่ารถคันนี้ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus เนี่ยสีเหลืองจะมีการตกแต่งอะไรบ้าง เพราะคันนี้เป็นชุดใหม่ล่าสุดที่จะมีการตกแต่งดีไซน์ก็คือเป็นของ S Sporty ค่ะ แน่นอนค่ะค่ายนี้การดีไซน์ของเขาเน้นเป็นแนวสปอร์ตซึ่งตัวสีดำมาปกติแล้วตัวแรกที่เจี๊ยบนำมาให้ชมอะค่ะที่เป็นของตัว เอ็ม จี Thailand มันจะเป็นสีดำเงาใช่ไหมคะ ชุดนี้สเกิร์ตของเขาจะเป็นออกสีดำด้าน และจะมี nameplate อะค่ะคำว่า S Sporty อยู่ด้านหน้านะคะ ซึ่งเจี๊ยบมองว่าการดีไซน์อะ รถรุ่นนี้กับชุดสเกิร์ตชุดนี้เข้ากันได้ดีนะ คือแล้วแต่คุณลูกค้าเลยชอบแนวไหน เพราะเจี๊ยบมีชุดสเกิร์ตให้คุณลูกค้าเลือกหลากหลายค่ายมากๆส่วนคันนี้เจี๊ยบยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแม็ก เพราะปกติแล้วแม็กอะค่ะ เจี๊ยบลงไปคันที่แล้วเป็นแม็กขอบ สิบแปด ใช่ไหมคะ คันนี้เจี๊ยบลงแม็กขอบ สิบหก ให้ค่ะ ขนาดยางจะเป็น หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะ เป็นแม็ก two-tone นะคะ ที่ปัดมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว เจี๊ยบว่าเขาก็ยังมีความเท่อยู่นะ และก็ถ้าเกิดคุณลูกค้าเลือกของ S Sporty สังเกตไหมคะว่า ตรงด้านข้างของตัว ประตูกับตรงแก้มซ้ายนะคะ หรือแก้มขวาจะมีคำว่า S Sporty ซึ่งตรงนี้มันเป็นสติกเกอร์ คุณลูกค้าสามารถแจ้งเจี๊ยบได้นะ ว่าจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะคะ ก็อยู่ที่ความชอบเลย แต่ถ้าติดไปก่อนแล้วค่อยลอกออกก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าคะ กระจกมองข้างรถคันนี้เป็นสีเหลืองก็จะเป็นกระจกมองข้างสีเหลืองพร้อมกล้องรอบคัน และรุ่นนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวให้กับลูกค้าอยู่ที่กระจกมองข้างด้วย มือจับเขายังเป็นการดีไซน์สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีปุ่ม keyless ค่ะ เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย นี่คือฟังก์ชันออปชันของรถรุ่นนี้ รุ่นนี้จะต้องบอกเลยนะ เขามีการรักษาค่ะ ให้อยู่ในเลนด้วยเขามีการแจ้งเตือนระบบความปลอดภัยอย่างที่เจี๊ยบแจ้งเนาะว่ารถรุ่นนี้ด้วยความที่เขาเป็น B segment แบบ hatchback ค่ะคุณลูกค้า เขาประหยัดน้ำมันมากๆ วิ่งได้ ยี่สิบหกจุดสอง กิโลลิตร มีการ test drive เรียบร้อยแล้ว แล้วที่สำคัญอ่ะคุณลูกค้าที่ออกรถไปแล้วมีการใช้จริงอ่ะเขาสามารถวิ่งได้ถึง สามสิบ กว่าเลยนะคะ คราวนี้ถามว่าอยู่กับอัตราสิ้นเปลืองอยู่ตรงไหนอยู่ที่การขับขี่ของคุณลูกค้านะคะ ว่าคุณลูกค้าขับรถแบบไหนเพราะรถคันนี้เขาสามารถขับได้ถึง สี่ โหมดนะคะ จะเป็นแบบ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ Parallel คืออย่างที่เจี๊ยบแจ้งเนาะว่าพอด้วยความที่รถคันนี้สามารถขับเป็นแนวแบบ อี วี ได้มันเลยทำให้ประหยัดน้ำมันนะคะ คุณลูกค้าก็ลองดูค่ะเป็นรถไฮบริดที่ น่าใช้จริงๆค่ะคุณลูกค้า แล้วก็รถคันนี้จะมีการตกแต่งดีไซน์ด้วยงานของ S Sporty สังเกตไหมคะว่าชายล่างของเขาอ่ะจะเป็นสีดำด้านเห็นไหมคะ แล้วก็จะมี nameplate คำว่า S Sporty อยู่ด้านท้าย นี่คือการตกแต่งดีไซน์ของรถคันนี้ ด้านหน้าด้านข้างเนี่ยคือหล่อจัดเต็มอยู่ละ ส่วนท้ายรถเจ๊จะขอพามาดูตั้งแต่ด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้เราจะมีตัวครีบฉลามสีดำบนหลังคาเห็นไหมคะ แล้วก็งานสปอยเลอร์หลังเป็นสี ดำที่เป็นสีดำออกเอ่อมันไม่ได้เป็นดำเงาอ่ะ มันเป็นดำด้านที่มันมีความสปอร์ตค่ะคุณลูกค้า แล้วก็ตัดด้วยเส้นสายตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเขาใช้สีเหลืองนะคะ ในการตัดเฉดสีเห็นไหมคะ จะต้องบอกว่ารถคันนี้แต่งออกมาแนวนี้คือสวยจริง และนี่อีกหนึ่งชิ้นงานนะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะ ชิ้นงานนี้ก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์ที่อยู่ตรงใต้ บนโลโก้ดีกว่า บนโลโก้ เอ็ม จี แต่ว่าจะอยู่ตรงใต้กระจกมองหลังเห็นไหมคะคุณลูกค้า เขาดีไซน์ได้สวย จะต้องบอกว่าชุดนี้เจี๊ยบจัดให้เลยคุณลูกค้าชอบสไตล์การแต่งรถแบบคันนี้ก็สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามราคาเจี๊ยบได้ เจี๊ยบจัดให้ราคารถแบบพิเศษเลยนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ ตัวสเกิร์ตท้ายการดีไซน์เขาจะเป็น diff sensor สีดำด้าน ส่วนเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานนะคะ สามจุดพร้อมกล้องมองหลังยังใช้ได้งานได้ปกตินะ เพราะว่าตัวงานสเกิร์ตของเจี๊ยบอะมันจะอยู่ใต้ตัวเซ็นเซอร์ค่ะ มี nameplate แทบทุกจุดของชิ้นงานสเกิร์ตเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง ส่วนด้านหลังคุณลูกค้าจะอยู่ตรงมุมขวานะคะ เห็นไหมคะ มุมขวาของตัวรถ แล้วก็จะมีไฟทับทิมอยู่ตรงกลางนะคะ กรณีที่มีการขับอะค่ะ ยามกลางคืนตัวนี้ก็จะมีไฟสะท้อนให้นะคะ การดีไซน์แบบนี้จะว่าจบนะคะ สีเหลืองเป็นรถที่แต่งโชว์บ่อย เพราะว่าเจี๊ยบว่าสีเหลืองมันเป็นสีหวานนะ สีพาสเทลอะ แต่งออกมาแล้วมันดูดี แล้วเจี๊ยบมีรถพร้อมส่งมอบด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรคุณลูกค้าสามารถแจ้งเจี๊ยบได้เลยนะคะ คันนี้ด้านหลัง ด้วยความที่เขาเป็นรถไซส์นี้นะคะ B segment เจ๊ยังบอกเลยว่าเขายังมีการดีไซน์ช่องแอร์หลังให้กับคุณลูกค้า มีราวมือจับนะคะ สามตำแหน่งเบาะที่นั่งเนี่ยจะเป็นเบาะ two-tone ค่ะคุณลูกค้า เป็นสีดำตัดครีมนะคะ เน้นความหรูหราเนาะ ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อปสุดค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าจะได้เป็นภายในแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าอาจจะขออนุญาตพาดูด้านหน้าสักนิดนึงนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะจะเป็นแบบ multifunction หน้าจอแสดงผลขนาด สิบ นิ้ว หน้าจอเกี่ยวกับสถานะรถขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ การวางคอนโซลเกียร์รุ่นนี้เขาก็ยังเน้นเป็นโทนออกสีครีมเบจนะคะ เน้นหรูหราเหมือนเดิมเลย แต่ความที่เขาลงรายละเอียด detail ที่เจี๊ยบชอบมากๆ คือมันจะเป็นแบบสีเงาๆค่ะลูกค้า ความเงาอ่ะเวลาที่เป็นคอนโซลเงาๆแล้วเป็นสีครีมอ่ะมันเลยมีความเด่นออกมาเลยคันนี้จะบอกเลยอยากให้ลูกค้ามาลองขับขี่นะคะ ด้วยความแรงของเขา หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ประหยัดด้วยแรงด้วย และ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มจัดเต็มมากๆ ความสะดวกสบายอย่างที่เจี๊ยบแจ้งเนี่ยเจี๊ยบพามาดูเนี่ยคุณลูกค้ารู้เลยว่ารถคันนี้สามารถอะค่ะใช้ได้ทางครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคุณลูก ใช้รถคันนี้ประหยัดเทคโนเทคโนโลยีต้องบอกว่าล้ำสมัยมากๆ ยูทูบเบอร์บงบอกเลยว่ารถไซส์เนี้ย B segment นะคะคุณลูกค้าด้วยขนาดของเขาอะราคามันเป็นราคาของรถอีโก้คาร์ราคา ห้าแสน กว่าคุณลูกค้า ถ้าเกิดตัดสินใจอะรุ่นดีเริ่มต้นที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย รุ่นท็อปอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่างกัน สี่หมื่น ระบบความปลอดภัยที่ต่างกันก็คือเบาะภายในนะคะ ตัวรองท็อปจะเป็นสีดำส่วนตัวนี้ค่ะ ก็จะมีกล้องรอบคันนะคะ มีระบบเตือนออกนอกเลนนะคะ ก็ไว้ง่ายเขาจะมีระบบ เอ ดี เอ เอส นะคะมาให้กับคุณลูกค้า สนใจแคมเปญดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ หรือคุณลูกค้าเคยดูรีวิวเจี๊ยบที่เป็นล้อแม็กนะคะ ก็สามารถทักทายเข้ามาสอบถามแคมเปญเจี๊ยบได้ สนใจนะคะ โทรหาเจี๊ยบสายด่วนเลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า หรือจะทักเข้ามาที่ inbox เพจเจี๊ยบก็ได้นะคะ หรือจะทักเข้าไปที่ช่องทาง ไลน์นะคะ สะดวกช่องทางไหนทักหาเจี๊ยบได้เลย ช่องทาง ไลน์ at sign ก่อนนะคะ แล้วก็ เอ็ม จี สองพัน แต่ถ้าจะทัก inbox เพจลูกค้ากดเข้าที่ข้อความได้เลย แต่ถ้าต้องการความรวดเร็ว โทรหาเจี๊ยบเพื่อปรึกษาการจัดไฟแนนซ์ลงรายละเอียดเกี่ยวกับการแต่งรถ เจี๊ยบมีบริการไฟแนนซ์ให้กับคุณลูกค้าอยู่ทั่วประเทศไทย ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย เจี๊ยบมีทีมนะคะ วิ่งไปหาคุณลูกค้าเซ็นถึงบ้าน และมี product ค่ะ ที่มีความรู้ความสามารถนะคะ ส่งมอบรถนอกสถานที่ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามเพจเจี๊ยบด้วยนะคะ พรุ่งนี้นะคะเรามีเตรียมส่งมอบรถ เอ็ม จี สี่ ตัว X สีส้มกันก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะจบไลฟ์นี้ เดี๋ยวจะจะนำรถ เอ็ม จี สี่ นะคะ มาไลฟ์ให้กับคุณลูกค้าดูพร้อมกับ แซด เอส อี วี นะคะ ที่ราคาค่าตัวเพียงเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ก็ฝากติดตามอีก สองไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะจะขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ พาชมอีกสักรอบนะครับ